ครับวันนี้ก็ขอทักทายและก็ขอสวัสดีกับชาวราศีกุมทุกท่าน วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับช่องของเรานั้นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราจะมาพูดมาคุยถึงเรื่องเก่าๆที่ผ่านมาในช่วงของเดือนที่แล้ว ในช่วงนั้นก็ได้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นต่างๆนานาทำให้ชาวราศีกุมนั้นต้องมีความกระทบกระเทือน มีทั้งสมหวังบ้าง มีทั้งไม่สมหวังบ้าง คละเคล้าปะปนกันอยู่ในช่วงนั้น สิ่งที่ไม่ดีก็มีอยู่ บางครั้งบางคราวนั้นเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน ก็ไม่มีงานทำไปสมัครงานอะไร หรือว่าไปสมัครงานที่ไหน ก็ไม่มีใครรับในช่วงนั้นก็ว่างงานอยู่เป็นเดือนเดือน บางท่านนั้นได้งานทำก็จริง เงินเดือนก็น้อย แทบจะไม่พอใช้ บางท่านนั้นก็มีภาระที่จะต้องเลี้ยงดูคนในครอบครัวหลายคน ในช่วงนั้นก็ถือว่าเงินทองก็ขาดมือ ท่านจะไปขอหยิบขอยืมใครก็ยาก บางท่านนั้นเขาก็ไม่ยอมรับไม่ยอมให้เราขอหยิบขอยืม ยิ่งเป็นพี่ๆน้องๆ ก็ยิ่งยากกันไปใหญ่ในช่วงนั้น บางคนบางท่านนั้นก็มีเรื่องมีราวกับพี่ๆน้องๆ ส่วนมากก็เป็นเรื่องสมบัติพัสถานหรือว่าเป็นเรื่องของมรดกบางท่านนั้นก็แบ่งไม่เท่ากันก็เลยมีเรื่องมีราว บางท่านนั้นถึงกับขึ้นลงขึ้นศาลกันก็มีส่วนมากก็จะเป็นพวกพี่ๆน้องๆในช่วงนั้น ชาวราศีกุมในช่วงนั้น ก็ถือว่าผ่านมาได้ด้วยดี จะทำอะไรติดขัดอยู่เสมอ บางท่านที่เคยเป็นลูกน้องเขาทำงาน ตัวเป็นเกลียวก็โดนเอารัดเอาเปรียบอยู่เสมอ แต่ทุกอย่างนั้นก็ผ่านมาได้ด้วยดี ชาวราศีกุมที่ผ่านมานั้นในช่วงของเดือนเมษายนนั้นบางท่านก็ทำงานเกี่ยวกับโรงงาน บางท่านก็ถูกออก บางท่านก็โดนพักงานก็มี ก็อีกหลายคนก็เจอเหตุการณ์แบบนี้ บางท่านก็โดนพักงานหรือว่าโดนออก บางท่านทำการค้าขายในช่วงนั้น ก็ถือว่ายังขายของก็ไม่ค่อยดี ถึงจะทำงานส่วนตัวก็จริง บางท่านนั้นก็ทุนหายกำไรหด มีลูกน้องก็ไว้ใจไม่ได้ในช่วงนั้นบางคนก็เห็นเงินตาโต จึงทำให้ชาวราศีกุมนั้น บางท่านนั้นจะทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอ บางท่านนั้นทำงานเกี่ยวกับการรับเหมาก่อสร้าง ในช่วงเดือนที่ผ่านมานั้นก็ถือว่ารายจ่ายก็มีมากขึ้น ท่านจะต้องซื้อเครื่องไม้เครื่องมือหรือบางท่านนั้น ก็ต้องซื้อของที่ผุผุพังพัง บางครั้งบางคราวก็ต้อง จ่ายเงินเพิ่มขึ้นไปอีกบางครั้งบางคราวท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมนั้นต้องเปลี่ยนของใช้ก็มีบางท่านทำงานเกี่ยวกับขับรถขับเรือหรือว่าจะทำอะไรรับจ้างเขาก็แทบจะไม่คุ้มค่าน้ำมันคนที่เรียกใช้บริการในช่วงนั้นหรือก็น้อยบางคนก็แทบจะเอาตัวไม่รอด ในช่วงนั้นชาวราศีกุมนั้นก็ถือว่าเจอแต่สิ่งที่ไม่ดีทางนั้นแต่ต่อจากนี้ไปนับตั้งแต่ภายในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ในช่วงนี้ดวงของท่านนั้นจะมีความโดดเด่นอีกในช่วงนี้จะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรชาวราศีกุมก็จะมีความสำเร็จในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ในช่วงของวันที่ 5 ที่ดาวพระราหูนั้นเข้าสู่ในราศีกุมในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ก็มีทั้งดีมีทั้งสิ่งที่ท่านต้องระวังทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ผ่านมาได้ด้วยดีแต่ต่อจากนี้ไปชาวราศีกุมนั้นก็จะมีความสุขจะมีความสำเร็จในช่วงของวันที่ 19 จะมีดาวพระเสาร์นั้นเข้าสู่ในราศีมีนในช่วงนี้ชาวราศีกุมก็จะมีความโดดเด่น ชีวิตหรือว่าดวงชะตาของท่านจะกลับฟื้นคืนดีขึ้นมาอีกครั้ง ในช่วงนี้ที่ดาวพระเสาร์เข้าสู่ในราศีมีนก็ถือว่าจะเป็นโอกาสทองของท่านกลับมาอีกครั้งในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำทำอะไรก็จะมีชื่อเสียงเข้ามาหาท่านอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของการงานในช่วงนี้ถ้าหากท่านใดว่างงานก็จะมีงานทำจะมีคนนำพาหรือว่ามีคนชักชวนให้ท่านได้งานที่ดีและจะเป็นงานที่ยั่งยืนถาวรอีกด้วยชาวราศีกุมในช่วงของเดือนพฤษภาที่ดาวพระเสาร์เข้าสู่ในราศีมีนในช่วงของวันที่ 19 จะมีความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของการทำมาหากินการเงินอีกเช่นเดียวกันก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านหลายช่องทาง ในช่วงนี้ท่านยิ่งขยันท่านยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามางานที่ท่านเคยทำนั้นเมื่อก่อนท่านเคยท้อไม่อยากทำ ทำไปแล้วก็มีคนคอยรังเกียจหรือว่าเอารัดเอาเปรียบแต่ต่อจากนี้ไปท่านจะมีความมานะและมีความอดทนมีความมุ่งมั่นท่านทำแล้วจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านการเงินก็ดีการงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีต่อจากนี้ไปท่านจะทำอะไรก็มีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่าน ถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องก็จะมีเจ้านายปกปักรักษาคุ้มครองช่วยเหลือท่านท่านจะเป็นอีกหนึ่งคนที่เรียกว่าโชคดีทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงของเดือนพฤษภาคมทุกสิ่งทุกอย่างก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาท่านท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงนี้ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภบางท่านนั้นอาจจะดวงดีได้รับทรัพย์จับเงินก้อน ได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสนก็มีเงินทุกบาททุกสตางค์บางครั้งบางคราวก็ได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรง ของท่านท่านยิ่งลงทุนอะไรในช่วงนี้ท่านจะได้มีความสำเร็จเกิดขึ้นการเงินการทองก็ถือว่าชาวราศีกุมนั้นมีจุดยืนที่ดีทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นทางนั้นคนรักคนใคร่ก็ดีในช่วงนี้พูดจาดีเอาอกเอาใจทำอะไรก็ปรึกษาหารือกันได้ บางท่านนั้นก็มีโชคมีลาภเขาจะเป็นผู้ที่หยิบยื่นให้อีกด้วยชาวราศีกุมในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้สิ่งดีๆก็จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความอุดมสมบูรณ์อีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของโชคลาภก็ถือว่าดีโชคก็มีเข้ามาหาท่านในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยอันนี้ท่านระวังอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวหรืออาจจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันก็เป็นไปได้ บางครั้งก็เกิดกับตัวของเราบางทีก็เกิดกับคนในครอบครัวเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีทุกสิ่งทุกอย่างนั้นถ้าหากว่าเราระวังก็จะไม่ค่อยเกิดขึ้น หรืออาจจะเกิดขึ้นก็เป็นส่วนน้อยบางสิ่งบางอย่างนั้นเราระวังแล้วอาจจะไม่เกิดขึ้นก็เป็นไปได้ ในเรื่องของโชคลาภดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาท่านอยู่ตลอดในช่วงของเดือนพฤษภาคมต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 23 อันนี้ชาวราศีกุมนั้นต้องระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองในช่วงที่ดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีกรกฎในช่วงของวันที่ 23 อันนี้ท่านระวังท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรการเงินการทองอาจจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับในช่วงของปลายเดือนพฤษภาคมอันนี้ท่านระวังไว้บางทีบางครั้งอาจจะมีเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องมาทำให้เราต้องเสียเงินเสียทองก็เป็นไปได้ในช่วงนี้การเงินให้ท่านระวังการทองให้ท่านระวังอีกเช่นเดียวกันทุกสิ่งทุกอย่างนี้ต้องระวังคอยจัดแจงให้ดีถ้าหากว่าเราฟุ่มเฟือยไม่ตนีทีเหนียวอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังในแต่ละเดือนก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของการเงินการทองท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วทุกท่านที่เข้ามาใหม่ๆก็ขอแรงใจช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับผู้จัดทำรายการด้วยก็แล้วกันเพื่อเป็นกำลังใจเรามีคลิปใหม่ๆอีกเราจะได้มาเสนอให้ท่านได้รับฟังกันอีกต่อไปก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วในวันนี้จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี